ร่วมสนับสนุนโดยคู่สร้างคู่สมเชื่อมโลกกับครอบครัว
คุณผู้ชมครับพบกันวันอาทิตย์คุณสิริบูรณัฐพันธ์กำลังซักไซไล่เลียงอุตราศาสตร์คนที่เขียนคอลัมน์คู่สมกับราศีที่ โด่งดังมากในหนังสือคู่สร้างคู่สมก็ขอเชิญคุณหญิงถามต่อเลยครับ
<chuckles> ไม่กำลังสงสัยเพราะว่าอาจารย์บอกว่าดูจากฤกษ์ตกฟากดูจากวันเดือนปีจริงๆความแม่นยำเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรคะอาจารย์เพราะทุกคนบอกแม่นมากแม่นมากอยู่ในหนังสือเนี่ยค่ะอาจารย์
ฮะ
ความแม่นยำขึ้นอยู่กับอะไร คนฤกษ์นี้ ถูกดาวดวงไหน อิทธิพลของดาวดวงไหน
อืม
เข้ามาทำให้ชีวิต มีวิถีมีเรื่องอย่างนั้น
ไม่แล้วทุกคนที่เกิดในช่วงราศีนั้นจะต้องเป็นอย่างนั้นเลยไหมคะอาจารย์
ราศีนั้น ก็ จะคล้ายๆกัน
อ๋อ
ครับ
มีหน้าทุกคนหญิงก็ยังว่าเอ๊ะทุกคนจะเหมือนกันคือทำไมทุกคนถึงบอกว่าแม่นเหมือนกันหมด แปลว่า แปลว่าชีวิตของคนที่เกิดราศีเดียวกันก็จะ
ก็คล้ายๆกันครับ
คล้ายกันจะล้มก็ล้มคล้ายๆกันอย่างเงี้ยอุบัติเหตุก็จะอุบัติเหตุคล้ายๆกัน
ครับ ครับ
สมหวังก็สมหวังคล้ายๆกันอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ แต่ว่ามันจะไม่ใช่ในเรื่องเดียวกัน
อ๋อ อ๋อบางคนก็บางเรื่อง
ผมเคย <coughs> มีอาจารย์คนหนึ่งที่มหาสารคาม
ค่ะ
ดวงดีมากเป็นนะยังเป็นนางสาวอยู่
ค่ะ
ดวงดีมากผมก็ทายแล้วทายฟันธงไปว่าเนี่ย ดวงอย่างนี้เนี่ยจะต้องแต่งงาน โชคดีจะได้แต่งงาน
ค่ะ
แกก็รออยู่ ปรากฏว่าไม่ได้แต่งงาน
<chuckles> ไม่อา
แต่ว่าแกได้ทุนไปเรียนเมืองนอกไปทำปริญญาเอกที่เมืองนอก
อ๋อค่ะค่ะ
ซึ่งก็เป็นโชคดีเหมือนกัน แต่ว่าโชคดีมันคนละอย่าง
โชคดีเป็น
คนละอย่าง
ได้
ไม่
กัน
ปริญญาไม่ได้ได้สามี
ได้ปริญญาไม่ใช่ได้สามี
เขาบอกเขาไม่ได้อยากได้ปริญญา <laughs>
เขา <laughs>
อาจจะไปได้สามีที่
อยากได้ ที่เมืองนอก
ยุโรปก็ไม่รู้
อ๋อ
เราไม่รู้เองหมอไม่รู้เอง
ก็เป็นไปได้เป็นไปได้แล้วจริงๆแล้วอาจารย์แม่คืออาจารย์แม่นยำอย่างนี้ตลอดไหมคะมีช่วงไหนที่อาจารย์คิดว่า
นะครับนะครับ
มันอาจจะบิดเบือนเบี่ยงเบนไปเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์ที่ไม่เป็นไปตามอย่างที่เรา
เป็นไปได้ครับ
ดู อ๋อ
ครับ
มาจากอะไรคะอาจารย์
ด้วยอิทธิพลแห่งกรรม
อ๋อกรรม
อ๋อ
ครับ
กรรมของอุตราศาสตร์หรือกรรมของ คนอ่านคู่สร้างคู่สม
<laughs>
กรรมของผู้อ่าน
กรรมของใครของมัน
อ๋ออ๋อ
<chuckles> ใช่ไหมคะ
อ๋อครับ
ครับ
อาจารย์
ครับ
กรรมใครกรรมมัน
เอาแล้วที่เขาแก้กรรมเราอย่างอาจารย์ช่วยแก้กรรมได้ไหมคะ
ไม่ได้หรอกครับเรื่องแก้กรรมนี่
แนะนำแก้กรรม
ผมอยากจะ บอกได้เลยว่า น่าจะต้องทำความเข้าใจกันใหม่ ในทางพุทธศาสนานี่ไม่มีการแก้กรรม
อ๋อเหรอคะ
นะ ทำสิ่งใดก็ได้ผลสิ่งนั้น
ค่ะ
ทำความผิด แล้วไปทำบุญเยอะๆสร้างโบสถ์สร้างวิหาร
อาคิดว่าจะแก้
ก็ฮะก็แก้กรรมไม่ได้ฮะไม่ได้
ไม่ได้ กรรมจะมาสนองผลจะมาช้าเร็ว
ครับ
ก็แล้วแต่แต่ยังไงก็ต้องมา
ครับ ฮะ
ตามผลของที่ตัวเองทำ
ต้องได้รับกรรม
ฮะ
ตามที่ทำไว้
อ
ฮะ
ทำกรรมดีก็ได้กรรมดีใช่ไหม
า
ฮะสมมุติว่า ทำ พญาพาน
อาค่ะ
ในเรื่องพญากงพญาพานเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ทำปิตุฆาตคือฆ่าพ่อฆ่าพญากง
ค่ะฆ่าพ่ออาๆ ค่ะไปสร้างพระปฐมเจดีย์อา
แล้วไปสร้างพระพุทธรูปที่ยิ่งใหญ่สูง
ค่ะก็แก้กรรม
เพื่อแก้กรรมแต่แก้ไม่ได้หรอกครับ
ค่ะ
แก้ไม่ได้
กรรมยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้น
นะฮะ แต่ว่าเมื่อใช้กรรมแล้ว ก็ จะได้เสวยบุญจากการสร้างพระเจดีย์อะไรนั้นได้
อา
แต่หักลบกลบหนี้กันไม่ได้
ต้องได้รับกรรมซะก่อน
ฮะ
ครับ
มันไม่ใช่ไอ้บัญชีในแบงก์
ครับ
เพราะหญิงเคยได้ยินเหมือนกับว่าอย่างคนที่ดูดวงแม่นๆหรือว่าช่วยแก้กรรมเนี่ยเหมือนกับเขาต้องรับ กรรมมาไว้ที่ตัวเองต้องรักษาศีลกินเจต้องอะไรอย่างเงี้ยจริงจริงไหมคะอาจารย์
อ๋อครับการรักษาศีลกินเจนั้น ท่านทำให้จิตใจของหมอดูนั้นเนี่ย บริสุทธิ์ แล้วเวลาจะ ทำนายอะไรก็จะได้ไม่เอ็นเอียงเข้าข้างโน้นข้างนี้
เกี่ยวด้วยเหรอคะ
แล้วก็จิตใจ
ไม่เกี่ยวว่าเราต้องมารับกรรม
ครับไม่เกี่ยวฮะ
เราจะมาเจ็บป่วยเพราะอะไรอย่างงี้ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่หรอกครับที่เราเจ็บป่วยเพราะว่าเรามีกรรมที่ทำให้เราเจ็บป่วยอยู่ในชาติก่อนแล้วเราไม่ได้ใช้กรรมนั้น
อ๋อแล้วอย่างที่อาจารย์อันนี้มีกรรมกับคุณดำรงอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ
ครับ ผมทำกรรมร่วมกันคือ
กรรม ทำกรรม
ผมจะต้องเป็นลูกจ้างเขา
<laughs> ลูกจ้างไปตลอดเห็นบอกว่ายิ่งวันก็ยิ่งใช้กรรมหนักขึ้นใช่ไหมคะ
นะฮะ
คือเพื่อนร่วมงานไม่ใช่เขา
ใช่ไหม ค่ะ
เวลาโทรไปเขาก็เรียกผมบอสผมก็เรียกไอ้เลย
บอส อ๋อเหรอคะ
เพราะเพื่อนกัน
อ๋อไม่เพราะว่าเดิมนี้คู่สร้างคู่สมออก
<laughs> เดิมออก
ครึ่ง
เดือนละหน
ครึ่งเดือนละหน
จะทายแม่นมาก
ฮะ
อาเกี่ยวเหรออาจารย์
เดือนละหนแล้วก็ต่อมาก็เป็น15วันหน
ครับ
อาเป็นครึ่งเดือนหน
ต่อมา 10 วันหนเดี๋ยว
10 วันหนหนึ่ง
ค่ะ
นี้รายสัปดาห์แล้ว
7วันหนหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าออกรายวันแล้วผมตาย
หมอดูเป็นยัง
ดู
<laughs> หมอดูเป็นยังไงบ้างคะหมอ
หมอดู
ก็เหนื่อยแหละครับ
<laughs>
ก็เพราะก่อนจะส่งต้นฉบับได้ทางเจ้าหน้าที่ทางคุณ
คุณเปิ้ลคุณ
เปิ้ลคุณพร
ไล่ล่าเลยใช่ไหมคะ
คุณพัศพร
ไล่ล่าเลย
ไล่เลยนะครับโทรมาอาจารย์เช้านี้จะมารับต้นฉบับได้ไหมผมก็ต้อง
โอ้โฮ
ลีลาหน่อยยังลอกไม่เสร็จเลยลูกบ่ายๆได้ไหมอะไรเพราะว่า
<laughs> นี่เบื้องหลังเลยนะเนี่ยเบื้องหลังของอาจารย์อุตรา
<laughs>
โอ้ยเบื้องหลังมีเยอะครับ
ศาสตร์เนี่ยนะก ว่าจะออกมาเป็นคู่สร้างคู่สมได้อาจารย์ไม่แล้วมันจะทำให้ความแม่นยำลดลงไหมอาจารย์ทำงานหนักขึ้นถี่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยดวงดาวมันจะเคลื่อนทันตามที่เราต้องดูไหมคะเกี่ยวไหมคะ
อ๋อไอ้นั้นไม่เกี่ยวครับ
อ๋อไม่เกี่ยวนะคะ
นะแต่มันจะเกี่ยวตรงผู้อ่าน
ค่ะ
ถ้าช่วงระยะเวลานาน
ยาวออกไป
มันก็จะแม่นยำกว่าช่วงสั้นๆดูรายวันเนี่ย
ค่ะ
ก็ย่อมจะแม่นสู้ดูราย7 วันไม่ได้ดูราย7
อ๋อ
วันก็ย่อมจะแม่นสู้รายเดือนไม่ได้
อ๋อเหรอคะอ๋อเกี่ยวกันเลยเหรอคะอาจารย์คะเหมือนมีระยะทิ้งของดวง
นะ ครับ อ่า
ให้มันเป็นเคลื่อนไปตามดวงดาวอ๋อ
อ่า
โอ้เป็นต้องเป็นขนาดนี้เลยอาจารย์เคยมีเรื่องแปลกๆที่คนดูคนอ่านทางบ้านส่งมาหาอาจารย์ไหมคะ ให้ทำนู้นทำนี้แม่นนู้นนี้นั้นโน้นไม่แม่นนู้นนี้อะไรอย่างงี้มีไหมคะ
ก็ ที่ ที่ ที่มีมากที่สุดก็คือขอให้ตั้งชื่อเด็กแล้วก็พยากรณ์อนาคตเด็ก
อ๋อเหรอคะ
ว่าจะเป็นยังไงยังไงซึ่งผมก็ จำเป็นต้องปฏิเสธไปเพราะว่ามีข้อห้ามที่ไม่ให้ทำนายอนาคตเด็ก
อ๋อ อ๋อไม่เคยได้ยินว่าดวงเนี่ยมันเปลี่ยนดวงตอนเด็กก็เปลี่ยนตอนโตก็จะเปลี่ยนไปอีกจริงหรือไหมคะอาจารย์
แค่เกิด ใช่ฮะ ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่ว่าดูว่าเด็กโตขึ้นจะเป็นนายก แล้วก็จะเป็นนายกอย่างนั้น
ครับ แต่ดูอย่าว่าจะเด็กเป็นโตขึ้นเป็นนายกเลยดูว่าคนนี้เป็นนายกอีกกี่เดือนก็ไม่ควรดูแล้วเพราะอาจจะติดตาราง
<laughs> ทำไมล่ะคะอาจารย์
เพราะว่าเขายังเป็นได้ต่อไปเนี่ยก็แสดงว่าโหนผิดแล้ว
อ๋อ จะ <laughs> เพราะว่าคนปัจจุบันจะมาลุยเราเอาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออเออมันต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของดูเหมือนกับดูลาดเลาดู
อ่า อ่า
มีจรรยาบรรณมีคุณธรรมอะไรในการพูดดูทิศทางดูทิศทางลมอะไรอย่างงี้ด้วยเหมือน
วันอาทิตย์หน้า
อ๋อ
กัน
นะฮะ
ใช่ไหมคะ
ใช่แค่จริยะ
นะฮะมีสัญญาณบอกว่าเวลาหมดแล้ว
ครับ
วันอาทิตย์หน้าคุณอุตราศาสตร์ก็จะมาตอบคำถามว่ามีจริยธรรมคุณธรรมมารยาท
เอ อ ดูทิศทาง
ควรจะดูไปไหมว่าดำรงจะตายในอีก 4-5 วันเนี่ยเอาชื่อดำรงผมเลยนะฮะ
เออนั่นน่ะสิ ต้องไปจะได้ไปแก้
อ่า
จะได้ไปแก้กรรมอะไรไปอีกนะครับ
เคราะห์นอนลงอะไรอย่างเงี้ยเออๆๆจำเป็นหรือเปล่า
อ่า
ก็สัปดาห์หน้าวันอาทิตย์หน้า ก่อนจากการเคยมีคนเขียนจดหมายถึงผม
ค่ะ
ขอให้อุตราศาสตร์ดูผิดบ้าง
ขนาดนั้น
เขียนมาอย่างนี้เลยครับเราเคยลงในหนังสือผมจำไม่ได้เล่มไหนขอให้อุตราศาสตร์ดูผิดบ้าง
เพราะ
อาทิตย์หน้าผมจะมาอธิบายว่าทำไมถึงแทนที่จะให้ดูแม่นเป๊ะแบบขอให้ดูผิดบ้างนะครับ
อาๆๆๆ โอ
ติดตามชม้ในวันอาทิตย์หน้านะฮะ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมาก
ขอขอบพระคุณ รองศาสตราจารย์ดร.อัมพรสุขเกษมหรืออุตราศาสตร์ที่มาร่วมรายการให้ความรู้ทางด้านอุตราศาสตร์และทางด้านโหราศาสตร์กับเรานะครับพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ
ๆขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ โหราศาสตร์ ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ถ้าแม่นๆแบบนี้นะคะอาจารย์แล้วเกิดแบบเหมือนกับทำนายว่าในสิ่งที่มันจะเป็นเคราะห์หามยามร้ายอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอาจารย์เรามีทางแก้ทางกันไหมคะอาจารย์เวลาอาจารย์เตือนมาในหนังสือเนี่ยค่ะ
โดยมากผมก็จะ บอกให้ระวัง จะขึ้นรถลงเรืออะไรให้ระวัง
ค่ะ
หรือว่าอย่าประมาท
ค่ะ
บริหารการเงินให้ดี
อ๋อ
ผมจะไม่บอกลงไปในรายละเอียดว่าอย่างนั้นอย่างนี้หรอกครับ
อ๋อแต่จริงๆแล้วเวลาระวังแล้วมันระวังได้ไหมคะอาจารย์มันหนีพ้นไหมกับไอ้สิ่งที่มันจะ
ก็ถ้าระวังมันก็พ้นฮะ